บ่าวาล์วลงนิดนึงครับ ตอนนี้เราอยู่ช่างใหญ่นะฮะช่างแมนนะครับ ช่างแมนเครื่องนี้นะ อาการเป็นไงครับช่างอธิบายให้ฟังหน่อยนะครับ
อ่ามีเสียงดังครับ
มีเสียงดังนะฮะ
ครับ
ดังแก๊ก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 ครับครับ
ใช่ครับ
เรากำลังจะเปิดฝาสูบนะตอนนี้ตอนถอดหัวฉีดอยู่นะฮะ เราจะดูไส้ในกันนะจะเปิดฝาดูลูกสูบดู นี่ใช้อุปกรณ์ดึงหัวฉีดออกมานะฮะ นี่ครับง่ายๆครับ หัวฉีดเป็นไงครับช่าง สึกไม่เยอะนะฮะ ใช้ได้ครับ
เพื่อน
ใครบอกผมว่าว่าพี่แม่ไปอยู่สนามบิน
อ๋อไอ้ ยูเค
เราก็ถอดหัวฉีดนะฮะหัวสุดท้ายครับกับช่างแมนนะฮะ
หรือว่าพี่แมนไปซ่อมเครื่องบินใช่ไหม
นะฮะ เอาขามอเตอร์แอร์ออกครับ ขาแอร์นะฮะ
ตายหมดเลย
เปิดฝาสูบออกมาแล้วเป็นสภาพนี้เลย วาล์วอย่าง
มันก็บ่มีไพ่แล้วมีแล้วพวกแมนในแล้วเนาะเฮ็ดอ่ะ
มันมันตกเลยพี่นะนี่
ใช่พี่ ตอนนั้นเฮ็ด ให้ครอบ